คลิปนี้จะพาทุกคน ไปซื้อหุ้น OHO ช็อปกันนะคะ เข้าไปที่หน้าระบบได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นระบบของแม่ปาวานเองนะคะ ปั๊มอ่ะมีประกาศขึ้นมาอ่ะซื้อหน่วยการลงทุนที่นี่นะคะคลิกเข้าไปที่นี่นะจ๊ะ อ่า แล้วก็ white paper แม่ปานอ่านไปหมดแล้วนะคะ white paper อยู่ตรงนี้เนาะทีนี้ ให้ติ๊กตรงที่ข้าพเจ้าอ่านและทำความเข้าใจ พร้อมรับทราบข้อมูลค่ะอ่ะติ๊กตรงนี้ จ้ะจากนั้นก็กดตกลงนะคะ อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นรหัสของแม่ประวานเลยทีนี้เราก็จะพิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อวันเดือนปีนะคะเลขบัตรประจำตัวประชาชนเราต้องกรอกนะคะ ตรงนี้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะอ่าที่อยู่ในการจัดส่งเอกสาร นี่แล้วก็อย่าลืมกรอกอีเมล กรอกโทรศัพท์ด้วยจากนั้นเราก็จะกดถัดไปค่ะ สำหรับที่อยู่ในการจัดส่งเอกสารนะคะก็ใช้ที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้เลยอย่าลืมกรอกอีเมลนะคะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์จากนั้นกดถัดไปค่ะ พอมาตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นจำนวนหุ้นที่เราจะต้อง เลือกแล้วค่ะว่าเราจะซื้อหุ้นเท่าไหร่อ่ะใส่ไปเลยค่ะ ราคาหุ้นวันนี้นะคะมาเจอหน้านี้เนาะก็หุ้นห้าสิบบาทเนาะจะมีโปรแกรมช่วยคำนวณเรียบร้อยค่ะแล้วก็แค่กรอกค่ะว่าเราจะเอาหุ้นเท่าไหร่เนาะอ่ะสมมติว่าแม่ประวานไม่สมมติละเอาจริงๆนี่แหละอ่ะเอาแปดร้อยหุ้นนะคะ ก็จะมีจำนวนหุ้นคูณ ราคาห้าสิบบาทก็เท่ากับ สี่หมื่น บาทแล้วก็มีค่าธรรมเนียม หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นอ่ะตามนั้นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ติ๊กข้าพเจ้าอ่านและทำความเข้าใจพร้อมรับทราบข้อมูลติ๊กตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็กดตกลงเลยค่ะ กดที่นี่เพื่อชำระเงินค่ะ อ่าเราก็จะจ่ายนี่แหละค่ะกดไปที่ Pay Pay นะคะ P A Y ค่ะกดไปตรงนี้ค่ะ อ่าโอเคนะคะทีนี้ เราจะบันทึก คิว อาร์ Code ถ้าใครมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปธนาคารก็สามารถสแกนจ่ายได้เลยอ่าตรงนี้แม่ประวานก็จะบันทึกลงโทรศัพท์ก่อนนะคะ จากนั้นให้มาที่แอปธนาคารนะคะเราจะทำการชำระเงินเนาะ แม่ปานก็จะมาที่สแกนจ่ายเลยค่ะ มาเลือกรูป คิว อาร์ Code ปั๊บปั๊บ โอเคกดตกลงนะคะ กดยืนยันเลยค่ะ ครบตามจำนวนนะคะ อ่ายืนยันค่ะ ใส่รหัสผ่านเลย สิ้นแล้วค่ะ การซื้อหุ้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คระบบกันนะคะป่ะ ออกไปที่หน้าระบบเลยค่ะ หน้าเว็บไซต์เนาะ เย่เห็นไหมคะ เด้งมาละ มาหน้าเว็บไซต์เราอ่ะปิดข้างบนไปเลยค่ะ ปิดกากบาทตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวมาดูหุ้นหน้าระบบเราอ่ะกลับไปหน้าหลักค่ะ เห็นไหมว่าสถานะนะคะชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กลับไปหน้าหลักเลยค่ะ อ่า มา มาไล่ดูสิคะปั๊บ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  อ่าจำนวนหุ้นของคุณค่ะแปดร้อยหุ้นนะคะ อ่ะ เย่เย่เย่และแล้วก็ซื้อหุ้นของโอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะทุกคนใครที่ต้องการหุ้นในราคาห้าสิบบาทเนาะโควต้าของแม่ปานยังเหลืออยู่นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้หรือจะทักหาแม่ปาวานโดยตรงก็ได้นะคะราคานี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะหลังจากนั้นไปจะขยับมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหุ้นนะคะ เอาโอกาสนี้ไว้ดีๆนะคะอย่าพลาดโอกาสเด็ดขาดเพราะโอกาสที่เราจะได้รายได้จากสี่โมเดลธุรกิจมันโคตรคุ้มมากๆไม่ว่าจะเป็นร้าน OHO ช็อปของเรานะคะที่จะขยายสาขาไปทั่วประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะสาขาแรกจะตั้งอยู่ที่นวมินทร์เจ็ดสิบเอ็ด อยู่แล้วที่อาณาจักรแสนล้านตรงนี้จากนั้นไปก็จะกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเราค่ะปีแรกหกเจ็ดขยายไปมากกว่าหนึ่งร้อยสาขาแน่นอนโมเดลธุรกิจที่สองค่ะคือเรื่องสินค้าออนไลน์เรามีมือทำการตลาดออนไลน์ไม่ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad นะคะแอดมินที่ปิดการขายกำไรที่ได้จากธุรกิจการทำสินค้าออนไลน์เราก็ได้รับเงินปันผลอีก โมเดลที่สามค่ะป้ายบิลบอร์ดค่ะเราจะมีป้ายให้สินค้าต่างๆมาเช่าโฆษณานะคะกำไรจากการที่เราได้จากคนมาเช่าโฆษณาเราก็ได้อีกและโมเดลที่สี่จากร้านที่มาร่วมรายการของเราไม่ว่าจะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนะคะ เราก็ได้อีกค่ะสี่โมเดลธุรกิจวันนี้ลงทุนแค่หลัก หลักหมื่นแค่นั้นเองค่ะแล้วเราก็ได้รับกำไรต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะบอกเลยใครที่พลาดโอกาสนี้นะคะพลาดแล้วพลาดเลยและอย่ามาร้องไห้นะจ๊ะ ไปค่ะตัดสินใจแล้วรีบมาซื้อหุ้นกันเยอะๆนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะคว้าโอกาสนี้เอาไว้นะจ๊ะสวัสดีค่ะ